ถ้าคุณใฝ่ฝันอยากเป็นจอมยุทธแบบในหนังจีน พร้อมตะลุยไปในโลก Open World งั้นคุณไม่ควรพลาดกับเกมนี้ นี่คือ Where Winds Meet เกม Action อาร์ พี จี Open World ที่หยิบความเป็นจอมยุทธจีนมาแบบจัดเต็ม ในโลกที่เปิดกว้างและมีอิสระในการเล่นเป็นอย่างมาก รวมถึงการพัฒนาตัวละครก็มีรายละเอียดที่หลากหลาย ถือเป็นจุดที่มีเสน่ห์ให้ผู้เล่นได้ทำตามแนวทางที่ตัวเองชอบได้ อยากจะเล่นคนเดียว หรืออยากจะเล่นกับเพื่อน ก็มีระบบ co-op สี่ คนให้ได้เล่นกันด้วย นอกจากนี้ถ้าพูดถึงจอมยุทธจีน ไม่พูดถึงอาวุธก็คงไม่ได้ ตัวเกมมีอาวุธให้เลือกเล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ดาบ หอก ร่ม พัด และอาวุธอื่นๆ แต่การที่คุณได้รับอาวุธชิ้นใหม่มา ก็ต้องมีการฝึกฝนก่อน ถึงจะสามารถนำมาใช้งานได้จริงนะ อีกจุดที่น่าประทับใจก็คือ เอ็น พี ซี ส่วนใหญ่สามารถโต้ตอบกับผู้เล่นได้ด้วยระบบแชท เอ ไอ ทำให้บรรยากาศในเกมมีชีวิตชีวาและสมจริงมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่ชอบการท่องยุทธภพก็คงพลาดไม่ได้กับเกมนี้ ใครที่ได้ลองเล่นแล้วสามารถคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์เล่นกันไว้ได้เลยนะ